ถูกมากครับถูกมากค่าไฟประมาณวันหนึ่งไม่ถึงหนึ่งบาทนะตีกลมๆวันละบาทแล้วกันนะใช่วันละหนึ่งบาทครับสวัสดีครับแนะแนะนำตัวเองก่อนนะครับชื่อใหญ่นะครับครับชื่อจริงชื่อวรวินพฤกษศรีนะครับก็เป็นกรรมการของบริษัท เจ เอส Fence ประเทศไทยจำกัดนะครับก็บริษัทเรานะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรั้วงานรั้วทั้งหมดเลยนะครับรั้วไฟฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่ารั้วที่กั้นด้วยจิตวิทยาเราจะใช้งานรั้วไฟฟ้าได้ก็ต่อเมื่อคนและสัตว์รู้จักก่อนว่าเนี่ยคือรั้วไฟฟ้าพอมาใช้ร่วมกันแล้วมันดียังไงใช่ไหมครับอย่างเราใช้รั้วตาข่ายหรือรั้ว chain link แบบนี้เรากันสัตว์เรากันคนได้ใช่ไหมครับแต่เรากันเขาปีนไม่ได้รั้วไฟฟ้าก็มาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ต้องใช้เครื่องที่ได้มาตรฐานมกหกศูนย์สามสามห้าเล่มสองวงเล็บเจ็ดหกนี้เครื่องที่ผ่านมาตรฐานนี้จะมีการทำงานของเครื่องปลอดภัยต่อคนและสัตว์เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าเราโดนรั้วไฟฟ้าเนี่ยเราไม่มีทางจะโดนช็อตคาได้จะอารมณ์เหมือนไฟฟ้าสถิตตอนฤดูหนาวเวลาเราโดนโดนประตูรถยนต์โดนโลหะอะไรเงี้ยด้วยด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของ SENTEC ครับตัวเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วเนาะมันแบบเป็นลวดที่ใช้ก็จะเป็นเป็นลวดที่มีการชุบป้องกันสนิมที่ดีครับอายุการใช้งานยาวนานอยู่แล้วมันทนสนิมมากครับ
สอบถามมาว่าใช้ค่ากระแสไฟฟ้าประมาณเท่าไหร่คิดต่อเดือนคะพี่ใหญ่
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยค่าไฟประมาณวันหนึ่งไม่ถึงหนึ่งบาทนะตีกลมๆวันละบาทแล้วกันนะ
เดือนละสามสิบบาท
เดือนหนึ่งก็ใช่เดือนหนึ่งก็สามสิบบาทอืมถูกมากครับถูกมาก
ไฟรั่วลงน้ำจะไม่เป็นอันตรายกับคนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับคุณอุทัยครับแต่มีไฟรั่วลงน้ำเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ต้องกลัวครับมันก็รั่วลงดินปกติครับ